สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ เงินหมายถึงอะไรคะ เงินก็คือสิ่งที่ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนและเป็นที่ยอมรับในการชำระหนี้ได้ด้วยตามกฎหมายนั่นเอง เงินประกอบไปด้วย เหรียญกษาปณ์ ธนบัตร เงินฝากกระแสรายวัน ซึ่งสามารถสั่งจ่ายด้วยเช็คและบัตรเครดิต เป็นบัตรที่สามารถนำไปซื้อสินค้าและบริการได้สะดวก หน้าที่ของการเงิน 1. เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เงินใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนการตกลงซื้อขาย เพราะเงินมีอำนาจซื้อทำให้ผู้ถือเงินสามารถซื้อหาสินค้าได้ 2. เป็นเครื่องวัดมูลค่า หน่วยของเงินสามารถให้เป็นมาตรฐานในการวัดข้อมูลของสินค้าและบริการ 3. เป็นมาตรฐานในการชำระหนี้ภายหน้า เช่น การกู้ยืม ประกันภัย เป็นต้น และ 4. เป็นเครื่องรักษามูลค่า เงินเป็นสินทรัพย์รูปแบบหนึ่งที่คนไทยทั่วไปนิยมเก็บสะสม เพราะเป็นสินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องมากที่สุด สถาบันการเงิน สถาบันการเงินหมายถึง สถาบันที่เป็นสื่อกลางระหว่างผู้ฝากเงิน และผู้ต้องการกู้ยืมเงินมีลักษณะสำคัญดังนี้ 1. เป็นแหล่งระดมเงินออม โดยวิธีรับฝากเงินจากประชาชนทั่วไป และออกตราสารอื่นให้แก่ประชาชน 2. เป็นสถาบันที่เป็นตัวกลางในการบริการกู้ยืม โดยใช้เงินออมที่รับฝากจากประชาชนนำมาให้กู้ยืมแก่ผู้ที่ต้องการกู้ยืมเพื่อลงทุน 3. เป็นสถาบันที่อำนวยความสะดวกทางการเงิน โดยการให้บริการค้ำประกันสัญญา ใช้เงินหุ้นหรือหลักทรัพย์ทางการเงินบางประเภท ทำให้สินทรัพย์มีความน่าเชื่อถือได้